Yo what's up ทุกคนครับอยู่รายการ Top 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 Po Channel วันนี้ก็เล่นเกม God of War นะครับผมภาคที่มันเป็นภาคที่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่วันนี้จะมา cast เกมนี้นะครับมาดูว่าเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยผมชอบแรนมากนะครับเกม God of War แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับมาดูว่ามันยังสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับภาพภาพที่ผมปรับอยู่ตอนนี้คือภาพกากสุดในเกมเลยนะครับก็คือแบบไม่สามารถเล่นภาพลื่นได้ครับโทรศัพท์ผมมันกากครับผมตอนนี้ก็ อยู่ในเมืองอานาเทลนะครับจำไม่ได้ชื่อเมืองที่อะไรนะครับ เฮ้ยเจโทษ มีอะไรบางอย่างว่ะ เฮ้ยพังเรืออย่างนี้เลยเหรอพี่ เดี๋ยวเราจะเอาจริงขึ้นมานะครับเราจะกด L ให้กันนะตรงไม่กันนะวอลเลยฟันฟันอย่างเดียวมีกูแรงบอกเลยผมเล่นจนเกิดแล้วนะครับทุกคนนะผมเล่นจนจบไปแล้วนะครับภาคนี้ สนุกสุดๆไปเลยยาฮู โอเคครับตอนนี้มันบอกเราไปเปิดประตูตรงนั้นนะครับเพื่อไปทางต่อนะครับ Let's go อุ้ยจับผิดโทษโทษโทษทีประตูไป อุ้ยมันบั๊กอะไรอ่ะตรงนั้นมันมืดอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจว่ามันเกมเกมมันภาพกากนะทุกคนเพราะว่าผมปรับภาพแบบว่า ต่ำสุดนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบว่าเราปรับภาพต่ำสุดเงี้ยมันก็เล่นได้สบายๆนะครับ cast เกมยังได้เลยนะครับสามารถแบบว่าหยิบมาอัดหน้าจอ cast ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องแบบว่าใช้อะไรแต่ว่าดาบแดงผมมันยัง bug อยู่เลยเนี่ย มันยังแบบว่าเป็นสีแบบกล่องๆอยู่เลยครับ ช่วยกูด้วย มีคนมากวนตีนว่ะ เอ้ยอย่ามาใกล้กูไปข้างหลังมือเพื่อนอะไรเฮ้ยเฮียเฮ้ยโอ้โหขาดเลย นี่ไม่กล้าขนาดนี้เลยอะ แอล อาร์ บวก use อ่ะใช้ตัวนี้เพื่อหลบหลีกโอเคกูไม่หลบกูใช้ดาบไฟที่แบบว่าเป็นกองๆก็ได้มาดิมาดิมาเดี๋ยวทุบไปหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้มไปนี่ก็กด แอล อาร์ โดดข้ามมาฝั่งนี้ก็มาดิครับวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นศพโปเตเมียอุ้ยอะไรเจอผ้าปัดตลบปั๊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 บอุ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหกูกำลังจะท่าเท่ๆเลยมึงกดเกาะคอกูได้ยังไง มันเกาะคอมได้ยังไงวะทุกคนอ้าวตอนนั้นมันตายพอดีเลยวะ <laughs> อันนี้ก็สอนจังเลยกูรู้แล้ว มาดิเออเดี๋ยวเรากด O เลยกันโอโดด O ไม่ได้เพื่อน ฟืบ ทิ่มเข้าไป หรือจิ้มไม่จิ้มแล้วกูตัดเหนียงมึงขาดเลยทีเดียว cutscene อะไรไม่ดูไม่ดูครับไม่ดู โอ้โหโอเคเดี๋ยวโผล่ตรงนี้นะครับหน้าจอมันกระพริบว่ะผมไม่ชอบเลยว่ะผมจะหาตั้งค่าก่อน เฮ้ย เหี้ยโอ้ยมาดิ โอ้ ไม่ทำเสียงแล้วกูกูกวนตีน L เพื่อกันเอ้ยไม่ใช่กันบล็อกเออถูกแล้วแหละก็ก็กันนั่นแหละกูกูจะแปลผิดทำไมเนี่ยปั๊บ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  สามเหลี่ยมไปโอ้เจ็บเจ็บนะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มครับอย่าครับอย่านี่ไงเขาเรียกว่าบล็อก step ตีทีนึงกลับไปโอ้โหเจ็บเจ็บจัดอันนี้อ้าวหนีเลยเหรอโอ้โหใจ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 เองมันนั้นเท่าไหร่เนี่ยโตไปเลยใจเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ อะไรอ่ะโอ้โหปล่อยแมงมุมมาทำไมมันตายง่ายพวกเนี้ยเข้าใจไหมโอ้โหทุกประเด็นเลย มึงยังจะมาอีกใช่ไหมยังปล่อยลูกอีกเหรอ แล้วไปไหนกันน่ะ ไอ้พวกลูกๆมึงก็ไปได้แล้วอยู่ทำไมแล้ว อุ้ยกระเด็นเลยนะโอ้ยเหม็นปากปากนี่ไม่ได้แปรงฟันมากี่ปี กูไม่รู้หรอกแต่กูจะฆ่ามึงไอ้ตูด เจ็บนะเจ็บนะ skill สองนี่แรงสุดแล้วว่า เออมีภารกิจให้ทำเรานะครับผมเป็นการเข้า cutscene การฆ่าแบบว่ากด เขาเรียกว่าเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น option นะครับผม option การตั้งค่าเกี่ยวเหี้ยไม่เกี่ยวแล้วกดโอพยายามไปฟับจิ้มเข้าไปที่ลูกกระตวยไม่ใช่ครับจิ้มเข้าไปตรงไหนไม่รู้ แล้วก็มากด โอ้ จิ้มมาปั๊บขูดหน้าแล้วก็ไต่ขึ้นมาโอ้ยนี่จิ้มลูกกระตาข้างซ้ายไป เจ็บไหมไม่เจ็บหรอกมั้งอีกตาตั้งไหนอีกหลายตาปึ๊บกระโดดขึ้นมากดโอ้อีกแล้วนะครับเหวี่ยงขึ้นมาแล้วก็โดดลงไป ยืดอืมโอ้โหโซ่มันทำด้วยอะไรแข็งแข็งชิบหายเลยไม่ขาดด้วยนะครับโยนตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ขาดถือว่าโซ่เป็นโซ่ที่อมตะ โอเคเราไปกันต่อเลยพูดมาก Let's go let's go let's go low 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 let's go let's go let's go โอ้ยโอ้ย อะไรของกูเนี่ย ไปโอเคนั่นแหละครับดูลงไป ลงน้ำไปเลย ตูม มีของถามว่าผมเก็บไหมไม่เก็บครับผมผมมีครบแล้วนะครับตรงนี้ save ไหมไม่ save ครับผมบอกเลยผมไปต่อครับเพิ่งจะเสียทีกู save มึงเพื่ออะไรเนี่ย โอเคเราก็ต้องพยายามไต่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณสักสิบนาทีกว่าน่าจะจบ chapter หนึ่งนะครับจบไอ อี พี แรกนะฮะ ผมเล่นไม่น่าจบหรอกเกมนี้ผมเอามาเล่นขำๆนะทุกคน เขาเรียกว่ามาสอนการตั้งค่าดีกว่านะครับ คลิปตั้งค่าผมจะขึ้นตัวไอด้านบนเอาไว้ให้นะครับผมจำได้ผมสอนไปแล้วนะครับใครที่ยังจะไม่ได้จะย้อนไปดูก็ได้นะครับผมจับเหวี่ยงทีละตัวอย่างนี้ดีกว่าสนุกดีเหวี่ยงทีละตัวนี้ดีกว่าสนุกดีเหวี่ยงตัวโหบอกแล้วกูมันมันจัดไอ้นี่มึงจะเดินติดกำแพงทำไมมึงก็โดนเหวี่ยงไปดิ กูสองไปเวิบเวิบ ตู้พังทันที อ่ายังไม่มีคนตายเหรอ เดี๋ยวเจอท่า L สี่เหลี่ยมกูหน่อย วับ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 ขาดครึ่งท่อนกันไปเลยทีเดียวนะครับไป let's go โอ้โหเสียงตีนมันแหลกอะไรขนาดนี้ เสียงเนี้ย เฮ้ยกูคือควายนี่คุยแตกไปดิฮ่ากูคิวสองคิวเว้ย มึงคิวสองคิวเหรอกูคิวเป็นสิบแล้วเว้ย กด O นะครับเพื่อ stage กระโดดขึ้นไปแล้วกด X กระโดดต่อโอเคขอครับขอไม้ที่สองนะครับแล้วกดปั๊บปั๊บปั๊บปามจิ้มอย่างนี้แล้วก็โจดดาบไฟไปดิอ่ายังไม่เอาแล้วกันตอนนี้ดาบไฟกูยังไม่มากูจะเอาดาบไฟนะเออมาดิเพื่อน ตู้มโอ้โหเจ็บเจ็บไอ้ควายไอ้ควายนี่กูไม่ได้ด่ากูเรียกมึงเออตายไปแล้วครับผมตอนนี้เฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้เหี้ยโอ้โหมึงมาแบบนี้มึงอยากได้ใช่ไหมปากมึงเหม็นขนาดนี้กูรับไม่ ได้มึงเข้าใจไหมไอ้หนอนไอ้ปลาหมึกไอ้หัวขวดเออ เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บเจ็บ เราก็จะมาดึงตัวนี้นะครับเออเออ เอออี โทษโทษโทษเคยโทษตดไอ้เหี้ยไปเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ กดโดดสูงๆโอเคครับผม กดดันขึ้น next let's go นะครับไปครับผมโอ้บอกเลยว่าไม่แข็งแรงมากกับชอบอะไรเคโทษอะเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่แบบว่าแรงเหนือธรรมชาติจริงๆนะฮะ โยโยโย สวัสดีครับ มีใครอยู่นี่หรือเปล่า โอ้ทางเดินมืดจังเลยอ่ะน่ากลัวจริงๆเอาตีกันไปเลยมากูไม่กลัวสองต่อสองสู้ๆไป สอนอีกแล้วโอเคเข้าใจต้นเกมมันสอนเยอะนะครับทุกคน ตอนนี้มียากับ ยาอย่างเดียวนะผมไม่เก็บเลยผมเลือดเยอะอยู่ ไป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  อึ๊บอึ๊บ กดโดดวืบฟาบขึ้นมาละ ฮึบ อะไรอ่ะ เอ้ยมันไล่ฆ่าพวกกูช่วยเออ ช่วยกูด้วยเชี่ยอย่ามายุ่งกับกูไอ้ไอ้คนท้ายมันร้องเพลงว่ะทุกคน อ้าวโอ้โหมันเอากูเลืออ้าวมาดิ อะไรอะไรกูเดินมาถึงนี้แล้วมึงจะอะไรมึงหลบเหรอดิจิตอลเหรอ ดิจิตอลเหรอเพื่อนดิจิตอลเหรอ ดิจิตอลเหรอ อุ้ย มึงจะเอาใช่ไหมฉีกตัวไป ตอนนั้นขอฉีกด้วยได้ปะขอฉีกดิขอฉีกดิแทกไปแล้วกดโอยรอบนึงได้ฉีกตัวแล้วมาฉีกตัวหน่อยเออเจ็บเจ็บบอกเลยมึงเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่กูทำมึงเจ็บแล้วล่ะ เราจะมาดันหินตรงนี้นะครับทุกคน ดันหินตรงนี้นะครับทุกคนเสียงกูหล่อไหมเมื่อกี้ ดันออกมา ไม่เอาเดี๋ยวเคโทษตดอีกไอ้เหี้ยทำเสียงนี้ไม่ได้ เราต้องดันไป ฝนตกงี้มันไม่ลื่นเหรอวะทำจริง แบบว่าเวลาดันอย่างเงี้ยต้องมีความแบบเป็นตีนลื่นป่ะถูกป่ะแต่นี่ไม่ลื่นเลยครับยังเดินสบายๆเฮ้ยนี่เนี่ยกูมีหินกำบังหินกำบังเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออยังไง อ้าวไอ้ตัวนั้นฉลาดมึงอ้อมเหรอเฮ้ยมึงอ้อมเหรอเฮ้ยโอ้โห อ๋อผมลืมไปผมมีท่านี้ด้วย ว่าทำอะไรวะไปช่างแม่งเถอะ ไอ้นั่นก็ยิงจังเลยกูเริ่มรำคาญมาละ ปั๊บเรียบร้อยโดนกลับไปเอาไม่ตายด้วยโอ้โหสายยืนรอ ถ้าไอ้ฟ้าแบบนี้โอ้ยดูดเวลไปดิดูดพลังไปดิตายยังเอาไม่ตายอีกอะ ไม่ถึงแล้วว่าโอ้โหเสียดายพลังว่ะ ไม่น่ากดเลยครับฆ่ามึงเลยแล้วกันไอเวเนี่ยตายยากตายเย็นนะ <laughs> โอเคเราจะรีบไปวางหินตรงนี้นะครับ มันเสียเวลาเรามากเลยเนี่ย โคตรไวเพราะว่าเป็นทางเรียบทางลื่นนะครับ แล้วก็น้ำดับลงไปนะครับเราก็จะมา โหนตรงนี้เอาแล้วกัน let's go โอ้ อ้าว กดโอไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ข้างข้างล่างมีกล่องด้วย เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย อะไรกล่องอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เลยทุกคน เดี๋ยวเราขอเราไม่เปิดก่อน ใครไม่รู้รู้เลยนะครับ ตรงนี้มีข้างล่างด้วยนะครับ อืด คนจริงนะเปิดหีบอย่างเงี้ย ที่มันหนักๆเงี้ยในใต้น้ำไม่ไหวหรอก ผมว่ามันมันหนักมากจริงๆอ่ะ คือมันต้องใช้แรงมหาศาลเลยนะ มันต่างจากข้างบนแบบลึกลับเลยนะ แล้วขึ้นยังไงเนี่ยกูไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อแต่กำแพงตรงนี้นะครับ ขึ้นได้ต่อเพื่อน อ๋อ โอเค ดูแล้ว โอนฟืบ อ้าว กูกดไม่ไปอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ก็เสียเวลาเลย ขอโทษครับทุกคน ขอโทษครับ ขอเวลาแป๊บนึง กด กด กดข้ามสิบวิไปเลย กดข้ามสิบวิไปเลย สิบวิหน้าอาจจะผ่านแล้ว <laughs> โอเค ผ่านแล้วทุกคนไม่ต้องสิบวิแล้ว โอเคครับ เฮ้ย กินเหล้ากัน อ้าว มึงกินเหล้าตอนนี้มึงเดินไปกลุ่มนี้มึงไปกินเหล้าใช่ไหมมึงไปโกงเหล้าเหรอ ตายทีละตัวไหม โอ้โห เวลาฟันกำแพงแม่งหน้าจอสั่นด้วย อืม เอาดิ ยังไง มันจะเดินติดหินอีกนานไหมกูรำคาญว่ะ ไวแล้วไม่อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะสไลด์ลงไปเลยนะครับ สไลด์กดอะไรวะ อ๋อ L L วืบปึ๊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 บโคตรเร็วบอกเลยว่าใครเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ย โอเค เราจะไปด่านต่อไปนะครับ โอเค เรามาถึง chapter แรกแล้วครับ
The Temple of Thanatos,
The Mask of
the god of
Thanos This comes
a vestige of a long forgotten time.
อ๋อจะมาต่อจะไม่ได้จะบอกจะไม่ได้
Erected before the rule of the Olympians, this temple was not placed here by mortal hands.
เจ้ารู้ ไหมว่าเจ้าทำผิดพลาดครั้งใหญ่ หากเจ้าทำผิดมาก
In its walls,
หากเจ้าทำผิดมาก เจ้าต้องมายืนขอขมาตรงนี้เพื่อเพื่อลดบาปในความตายประมาณนี้นะ
of death.
อันนี้ภาคตรงอยู่นะ ท้ายท้ายนี่มีอะไรอ่ะ Deathscape อ่านดิ โห ยาวไปไม่อ่านเล่าขี้เกียจใครจะไปอ่านในบ้า อืม ใช้พลังให้หมดนะครับ ตอนนี้เราไม่มีพลังเลยนะครับ <laughs> พลังหมดตูดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะ save ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ God of War ภาคนี้ไม่มีความสนุกเลยเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ <laughs>